ตารเลี <rium> <Dante> ้ยงวัวนะกาที่บ้านตีึ้นะต้องตีก่นเลยโอ้โหองวัวนบ้านเลยอ๋อตลนี้นะคะนจบนะคะจีบกันไดเงินไปหนาละและทีมันนะเวเรามาักงางนกันเลี่สุราษนะอ่าเยีนกลุเลี้ยงันแม่โคใช่มคะบ้านนตำบลตงโนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาได้ถาต้านที่าคุ่มข้องทีกันยู่ทีไหนก็้วก็ยู่ที่นี่คือบานของทนะคะมาล้วนือปานนะคะแล้วก็มีครัวเดิมยู่แล้วคือเป็นกรต่อยอดเพียงมาค่ะนีนะคะเงินเงินตัวนี้นะคะเป็นเงินข้องของคุนพัฒนาบรรพตสีสีพัฒนาจุนจนได้เป็นย์ดซ้ำพันในร้วคุ้มทักสีรวมตัวกันซ้คนแล้วก็สามารถที่จะยืนประชงข้อกคู้เงินไปประกอบาชีพนะสำหรับ ปกติปกติเลี้ยงเลี้ยงหัวอยู่แล้วเรื่อเลี้ยงแมพันธุ์อยู่แล้วหรือว่าเลี้ยงหัวคุณแมพันคะเลี้ยงแมพัน oh ธ so uh ุ uh, oui <Yes> okay, ์เหมื่อไหร่คะซึ่งตอนนี้ไม่ต้องหัวแมพันธุ์ไม่น้อยยังไม่จะตื่นต้องการอยจะจับคู่ต้องการเจอจำนวนแมพันธุ์เนาะออเรู้รู้มันออกันนี้ใช่ตัวอะไรประมาณ ซึ่งวิธีการเลี้ยงนี่ลองเลี้ยงร่วมกันไหมที่นี่ไหมคะของี่นี่ต่อที่นี่ไหมค่ะอันนี้ครอเอนี่นี่ของพวดถึงไหมคะตรงนี้เลี้ยงร่วมกันเลยใช่ไหมคะคือว่ามีการแยกแค่แยกไปเลี้ยงกันเอาคนนี้บ้านก็ันที่บ้านจะมีอยู่กันนะคะท่านยาแยกเลี้ยงที่บ้านต่อเองต้องรับต้องคนนี้ก็เลี้ยงร่วมกันที่นี่นะคะเลี้ยงัวนี่อะไได้ดีไหมก็ดีนะคะ เงินกองทุนก oh oh ับบาชั่วปีนี่มันทิปต่องีมาเอ้ยทิองเดือนไหมดนหัวหัวไหมหัวดอกเกิดนั้นหัวดอกเกิดนั้นหนึ่งปีหนึ่งปีรอบหนึ่งปีหัวเกิดต่าใครได้ซึงโฉพีแรกนี่ทางก่มกีฬาเอาเงินดี้มาชำระกับประเหนป้คะก็มันมีอยเลยแะคะเรองายได้จาก คี่ว่วก็ราเรหได้คว่ะึ้งการมาคทุกคนค่ะรักกคือหลักกาคือยางค่ะียางทุกคนนี้มีเส้นยางค่ะไม่น่ากังวลเลยได้ลงเนกนี้นะอย่ากันะจําหน่ายขค้นก็ไม่น่ากังวนนะคะพอพอได้เงินมาแล้วก็จะเข้าบัญชีต้องกองทุนสักทีก่ลงเงนลยนะครอันนี้อันนี้ก็ตัดอันนี้ก็ตัด ว่าก <łość> ่อนใช่ไหมคะซือว่าจำสั่งซื้อว่าตามโครงการนะนั่นแหละครับเหยียดการเรียนกับคนเหมือนกันเลยนต่างกังหวัดนจัดการใช่ไหมพอสั่งงานก็คือเดือนแรกก็คือตามสัญญากก็ต้องส่งเงินคืนเมื่อติ่สัญโตว่าเหมือนจะให้ก็คือตรงมีเงินสำรองินอย่าจี่เยิะไมาจีบเล็กอยู่แล้วแม่นะเพิ่มเงินที่เราจะ อ่าสามาติดที่จะคืนเงินเดือนเวล็กๆนเงือนเล็กๆกำหนดสัญญาได้เลยค่ะซึ่งปกติที่เลี้ยงหมาห้างบัวนี่เอามาจากไหนหญ้ากระฟังฟางสื่อเคื่อบปูเอ็วบัวเองนค่ะมีแปลงค่ะอ๋อมีแปลงมีแปลงหญ้าเอ็นวยซึ่งกับฟังนี่ก็ซื้อมาจากพอเวลาพอเวลาพอนี่จะ ต้องซื้อจากตีขึ้นเลยซื้อในพื้นที่ซื้อในพื่ตอนตุนมันน่าจะกังวลเนอะสำหรับกลุ่มนี้นะน่าจะไปได้สวยใช่นไหมคะสำหรับกลุ่มนี้คือทางการกู้ใหญ่บ้านหรือว่าทางผู้นำชุมชนก็สรางหลันตีมาแล้วสร้างหลังตียังส่งเงินถึได้ไม่คิดเมาอรูข้อมูลมาจากวันหน้าคือว่าปัญหาป้อนวันหน้าวันหน้าประชาสัมพันธ์ิ่มไหมคะเอาอไปกูยืมกองทุนมาบ้านสตินะในเราเป็นสมาชิกขึ้นในหมู่บ้านนี้เป็นสมาชิกหมดทุกคนเลยยังไง นหมู่อร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมล่ะน้องกูคูมิสติของเราสมัยจีนกองทุนเนาะกองทุนแบบแบบสติเพราะว่าดอกเบี้ยทุกทุกมากเลยทุกกมาใช่ไหมตีจริงเงินในหมู่บ้านก็่มยังไม่ได้ต้าวใช่ไหมกองทุนหมู่บ้านก็มีออมทรัพย์มีไหมออมทรัพย์มีไหมคะแต่เราเลือยงตีจะกูตีนี้ใช่ไหมซึ่ง หัวนเนี่ยเมื่อเรากู้รบแรกนี่ท่านแล้วีกกูเลย่นไหมกูเลย่อนพอจงนั่นต <c oughs> <c oughs> ่างเรื่องไร <c oughs> ต่างเรื่องไหตจงนะโจงไรล่นะนายย้ายปลาสักวัน <c oughs> นี่เนาะ